ลูกใหญ่น้ำหนักเบามาก พร้อมแล้วส่งซุปเปอร์สตาร์ของเราไปเลยเสียงปรบมือเชียร์หน่อยแล้ว
เออดูใต้ล่างน้ำดิ
เชียร์
โอ้สุดยอดเวอร์ ยอด
สุดยอดค่ะ
แม่ไม่เห็นอะไรเลย
นี่เป็นอีกหนึ่งความน่ารักและก็ความสามารถของซูเปอร์สตาร์ของเรา เปลี่ยนบรรยากาศบ้างดีกว่าค่ะ ช่วงนี้มา พร้อมค่ะ ลูกนี้เลยสูงสูงกลางอากาศแน่ให้เด็กๆช่วยกันนับนะ ให้น้องๆช่วยกันนับเอาลงนิดนึงเอาลงเอาลงหน่อยนะคะว้ายเดี๋ยวค่ะ มาพร้อมค่ะเด็กๆช่วยกันนับหน่อยแล้วหนึ่ง
เออ
สอง
อ่า โอ้โห
สุดยอดสุดยอด อีกหนึ่งลูกอีกหนึ่งลูกเสียงนับเป็นภาษาอังกฤษนะพร้อมไหมสักครู่หนึ่งให้ซูเปอร์สตาร์ของเราเตรียมตัวกันก่อนเอาละค่ะดูซิว่าวันนี้ลุ้นกันค่ะซูเปอร์สตาร์ของเราพร้อมแล้วว้าว
โอ้ย
ใครช่วยพี่นับปรบมือดังๆให้กับตัวเอ
ไอ้หางสะบัด ไอ้ห่างไอ้โห
ง น่ารักมากน่ารักมากเสียงดีมากเสียงดีมากเอาเดี๋ยวค่ะ
เวอร์เกินครับ
ร้องทำไมคะ อยากหอมแก้มหอมใครคะ หอมเทรนเนอร์อ่ะให้น้องโลมาหอมแก้มเทรนเนอร์แสดงความรักกันสักนิดหนึ่ง พร้อมนะอันนี้ก่อนนี้ก่อนนะอ่ะโอเคโอเคโอเค
มากูเป็นความรัก
อ่ะพร้อมพร้อมพร้อมหนึ่งสองสามขึ้นมาวัด อ่ะ หอมแก้มไงคะเนี่ยแก้มตรงเนี้ยค่ะนั้นรอก่อนไหมเรารอก่อนรอสักครู่หนึงก่อนอ่าฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ก่อน อ๋อพร้อมจ้ะ หนึ่งสองสามขึ้นมาหอมแก้มหน่อยแล้ว น่ารักจังพอแล้วค่ะ เดินมาฝั่งฝั่งนู้นอีกเอากลับมาฝั่งนี้ ด้านนี้ขอแบบหอมนานๆหน่อยนะน้องๆจะได้เห็นน้องๆจะได้ถ่ายรูปกันให้ชัดพร้อมหนึ่งสองสาม ชัดมากเลย เป๊ะเลย
อีกตัวหนึ่งขำอีกตัวหนึ่งขำ
ทำไมคะ น้อยใจพี่น้อยใจเอาอกเอาใจนิดนึงอ๋อ
อีกตัวหนึ่งขำว่ะ
เอาน้อยใจ take care หน่อยเอาใจหน่อยอ๋อนวดหน่อยนวดหน่อยนั่นแหละจ้า มั่นใจเลยชัวร์ พร้อมแน่นอนหอมแน่นอนหนึ่งสองสามวันขึ้นมา เหมือนเดิมอ่ะก็เหมือนเดิมอ่ะทำไมคะ เบื่อเทรนเนอร์ถามดีกว่า นักเด็กจ๋าหอมแก้มสาวๆสวยๆน้องๆนักเรียนหอมไหมจ๊ะชอบไหม หอมมือไหม มือไหมหอมไหมอะไรลองอ้าปากแล้วเร็ว
อุ้ยไอ้อันตัวอีกตัวหนึ่งขำ
โอเคโอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวมีผู้ร่วมสนุกสองท่านกันนะคะเอาละค่ะก่อนที่จะพบกับผู้ร่วมสนุกนะช่วงนี้พบกับลีลาของซูเปอร์เซลไปเลยเสียงปรบมือตามจังหวะเสียงเพลงมาแล้ว Backstroke ค่ะ
เฮ้ยดูใต้น้ำดิสิอ่านดูใต้น้ำ
การว่ายน้ำแบบนี้นะคะตามธรรมชาติถือว่าเป็นการส่งสัญญาณบอกเพื่อนๆในกลุ่มในฝูงว่ามีศัตรูอยู่บริเวณรอบข้างกันนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สักครู่นะคะ ด้านนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์เรียนเชิญค่ะ อาจารย์เรียนเชิญด้านนี้เลยนะคะ อาจารย์เชิญค่ะ เข้าไปใกล้ๆได้เลยนะคะเข้าไปใกล้ๆเลยค่ะก้มลงนิดนึงนะคะ พร้อมแล้วหนึ่งสองสามขึ้นมาเลยหอมแก้มจุ๊บๆนะ จับได้สัมผัสได้กอดได้ด้วยโอเค น่ารักน่ารักขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเรียนเชิญค่ะ ขอบพระคุณค่ะเสียงปรบมือกับผู้ร่วมสนุกของเราทั้งสองท่านค่ะ ถือว่าเป็นตัวแทนจากท่านผู้มีเกียรติทุกท่านกันนะคะอ่ะหอมแก้มไปแล้วค่ะชุดนี้ ต่อกันเลยดีกว่าค่ะพร้อมแล้วโอ้โหลีลาของนักเตะแข้งทองเด็กๆยกมือขวาขึ้นมาหน่อยแล้วรับลูกบอลให้ได้ใครจะได้ลูกบอลวันนี้หนึ่งสอง
ไม่ได้ใครได้เลย
เตะแรงมากเตะแรงมาก
ไม่เห็นอะไรเลยครับ
ค่ะต่อกันเลยดีกว่าจ้า ชุดนี้เป็นลีลาการแดนซ์หรือว่าการเต้นของซุปเปอร์สตาร์ของเรา
โอ้ เออลงมาเต้นลงมาเต้น <laughs> หมุนตัว
นี่เป็นความน่ารักแล้วก็ความสามารถของน้องโลมาสายพันธุ์เล็กค่ะ ชุดนี้ให้เหล่าซูเปอร์สตาร์ของเรานะคะโลมาสายพันธุ์เล็ก Adocus Dolphin กลับไปพักผ่อนทางด้านหลังกันก่อนเลยนะคะนี่บ๊ายบาย
เย็นอ่ะ
ชุดต่อจากนี้ไปจะพาท่านผู้มีเกียรติน้องๆนักเรียนเนี่ยไปพบกับโลมาสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ
โอ้
เสียงกรี๊ด
เหี้ย โอ้
มาแล้วค่ะเอกวันค่ะอนุชาวร
ใหญ่ที่สุดในโลก
สี่ซุปเปอร์สตาร์พร้อมกับสี่เทรนเนอร์พร้อมแล้วเสียงกรี๊ดดังๆมาหน่อยเลย อีกหนึ่งรอบ
โอ้โหไม่กล้าคิดอ่ะ
พร้อมค่ะ รอบสุดท้ายรอบสุด ว้าว กระโดดโชว์ตัวได้สวยงามมากนี่เป็นโลมาสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่าว่าพวกเขาจะตัวใหญ่ขนาดไหนนะคะพร้อม come on handshake นี่ถือว่ายังเด็กๆอยู่นะคะยาวประมาณห้าเมตรกว่าๆโตเต็มวัยยาวประมาณ หกถึงเจ็ด เมตรนะคะเอาละค่ะเด็กๆจ๋ายกมือขวาขึ้นมา อย่าลืมปรบมือทักทายหน่อยแล้ว Say hi ว้าวส่งไปทักทายกับน้องๆนักเรียนกันเลยนะคะเอาละค่ะทางด้านซ้ายมือบ้างดีกว่าค่ะใครอยากเห็นโลมาใกล้ๆยกมือหน่อยแล้ว นี่เลยไปแล้วโบกมือทักทายด้วยนะจ๊ะ
พี่ถ่ายคลิปเหรอ
ฮัลโหล
ไปดูในคลิปดิ
เห็นตัวใหญ่ๆแบบนี้ค่ะความสามารถเรียกได้ว่าเยอะมากๆค่ะนะคะท่านผู้มีเกียรติน้องๆนักเรียนจะได้รับชมกันอย่างเต็มอรรถรสกันเลยทีเดียวอย่างเช่นชุดนี้พร้อมแล้วไปเลยค่ะ
ยัง ถ่ายอยู่
ส่งเทรนเนอร์ของเราโดดน้ำลงไปอย่างเท่เลยทีเดียวนะเฮ้ เอาละค่ะพร้อมแล้วไปเลย Opposite Show ค่ะ
เฮ้ย เด็กแว้นเด็กแว้นเด็กแว้น
นี่การขึ้นไปนอนนะคะบนตัวของน้องโลมานี่ถือว่ายากมากๆเลยทีเดียวนะคะเอาละค่ะมาแล้วชอบใจเสียงปรบมือดั
เด็กแว้น เด็กแว้นขับเจ็ตสกี กูจำกูจำข่าวไว้กันแล้วกัน
งๆขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะชมกันต่อเลยดีกว่าค่ะ
สีฟ้า
มาชุดต่อจากนี้ไปพร้อมแล้วค่ะ มิสเตอร์วรวุฒิหรือว่าน้องเซฟของเรากันค่ะ one two three come on มาเลย
โอ้เด็กแว้นเด็กแว้น
โอ้กำลังหล่อเลยอะกำลังหล่อเลยอะโอ้เอาคุยกันก่อนคุยกันก่อนว่ายังไงคะน้องเซฟคะขออีกหนึ่งรอบค่ะกำลังใจเสียงปรบมือดังๆให้กำลังใจแล้ว
ยาน ป๊อปคอร์นกูหายไปไหน ป๊อปคอร์นหายไปไหนไม่รู้อ่ะแอบกินเหรอ
ได้กำลังใจจากน้องๆมาแล้ว พี่เซฟของเราอาสู้กันเลย
ไม่แอบกิน หายไปไหนหมด
มาพร้อมค่ะวันนี้กำลังใจดีเยี่ยมกันเลยลุ้นพร้อมๆกันค่ะ one two three โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรมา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 อ๋อกลับมากลับมากลับมาประจำที่ด้านนู้นไหมคะ พร้อมไหมคะเทรนเนอร์ของเราปรึกษาค่ะวันนี้ action เยอะมากค่ะมาเลยค่ะมิสเตอร์เอกวันค่ะชมชุดนี้กันต่อเลยทีเดียว โอเคไปเลยชมลีลาที่แบบรวดเร็วมากค่ะ Water Ski Show ไปเลยอ่ะ ว้า
โอ้ยน้ำกระเด็นออกน้ำออก
ว มาแล้วชอบใจเสียงปรบมือดังๆให้กับ เทรนเนอร์แล้วก็น้องโลมาของเรากันนะคะ เอาล่ะ ชมกันต่อเลยดีกว่าค่ะ พร้อมแล้วกับ action ชุดนี้ค่ะ พี่เซไปเลย ให้ขี่แบบเจ็ตสกีหรือว่าซีดูกันเลยทีเดียว ว้าว perfect สุดยอดมากค่ะ แล้วก็เหินกลับมาเลย เสียงปรบมือมา น้องๆชอบ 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 เอาละค่ะ ต่อเลยไหมคะนี่เทรนเนอร์บอกว่าโชว์กันต่อ โชว์กันแบบ non-stop กันเลยทีเดียวค่ะ กับอีกหนึ่ง action ที่นำมาฝากค่ะผู้มีเกียรติแล้วก็น้องๆกันค่ะ ช่วงนี้พร้อมแล้วค่ะ มิสอนุชาหรือว่าน้องตายค่ะดำดิ่งลงไปบ่อลึก เจ็ดเมตรครึ่งค่ะชุดนี้กั้บลีลาของ
โอ
Rocket Show one two
เจ็ดเมตรครึ่งโอ้
สุดยอดมาก สูงมากๆ ชอบใจเสียงกรี๊ดดังๆมา ว้าว
กูจะแตก
สวยมากคุณ สูงมากเลยทีเดียวนะคะ เอาละค่ะ มาต่อกันด้วยอีกหนึ่ง action กันเลยนะคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวรอเทรนเนอร์กันสักนิดนึงค่ะ นี่แหละค่ะ โดดน้ำยังสวยเลยค่ะเทรนเนอร์ เอาละค่ะ มาพร้อมแล้วปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ ไปส่งรอยยิ้มไปส่งความสุขให้กับน้องๆนักเรียนนะคะรวมไปถึงคณะครูอาจารย์กันด้วยนะคะทุกๆโรงเรียนกันเลยนะคะ
เฮ้ยน่ารัก น่ารักอ่ะ
นี่เป็นความน่ารักแล้วก็ความสามารถของน้องโลมาสายพันธุ์ใหญ่คันกระทุกสตอฟฟิงค่ะ ที่สำคัญโลมาสายพันธุ์นี้มีที่นี่ที่เดียวที่ซาฟารีเวิลด์อาณาจักรแห่งความสุขแห่งนี้แห่งเดียวเท่านั้นค่ะ กลับมาประจำที่กันแล้วดาราน่ารักของเราโลมาสายพันธุ์ใหญ่เป็นตัวแทนของน้องโลมาสายพันธุ์เล็กกันค่ะ เดี๋ยววันนี้มีอะไรมาฝากผู้มีเกียรติและก็น้องๆนักเรียนกันค่ะ
เอ็มไหม มืออ่ะข้างล่างอ่ะมันยาวถึงสิบเมตรเหรอ
เขามาบอกว่าบ๊ายบายค่ะ
เออ
ก่อนจากกันวันนี้เสียงกรี๊ดดังๆกับทีมงานนักแสดงโลมาสาย
เฮ้ย กูจะแตก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
กูจะแตกเหรอ
ขอบพระคุณคณะครูอาจารย์น้องๆนักเรียนจากทุกๆสถาบันค่ะ วันนี้ให้เกียรติเที่ยวชมซาฟารีเวิลด์อาณาจักรความสุขแห่งนี้ วันนี้ผิดพลาดประการใดไปต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ มีความสุขทุกๆท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ก่อนลงจากที่นั่งอย่าลืมตรวจเช็คสัมภาระสิ่งของครบถ้วนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้น้องๆฟังคำชี้แจงจากพี่มัคคุเท